ตัวนี้จะเป็นรถพรวนดินรุ่น 990 นะครับ แถวนี้จะเป็น 9 แรง ส่วนแถวข้างในก็จะเป็น 7 แรง ฝูงนี้ก็จะออกส่งลูกค้านะครับ พร้อมที่จะ ไปช่วยกัน สาดดินพรวนดินในร่องมันนะครับ นี่เลยนะครับ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 20 ตัวนะครับ วันนี้ จะถูกส่งออกนะครับ สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร เบอร์นี้เลยครับ 085 04 ตัว แล้วก็ 641 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮเปอร์ ก็จะเป็นล้อแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นล้อแท็ก ล้อเหล็กเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เอาทิ้งได้เลยนะฮะล้อเหล็ก เปลี่ยนโฉมนะครับ การทำงาน ให้มีประสิทธิภาพและก็ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ